สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันนะคะกับเที่ยงวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืน Japan ค่ะ จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ที่เขายังค้างอยู่ที่ช่างเขา ทำค้างไว้นะคะ ยังไม่เสร็จเนาะแต่ว่าวันนี้ได้มา4เล่มค่ะ4-5เล่มเนาะแล้วก็เป็น มีดใหญ่อีก2เล่มนะคะ วันนี้มีทั้งหมด7เล่ม มาดูสเปคนะคะ ว่าแต่ละเล่มเป็นยังไงบ้างนะคะแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่สั้นสุดนะคะ ไปหาเล่มยาวเนาะ เล่มนี้ค่ะเล่มที่1นะคะ เป็นมีดพกเล็กมีดพกพานะคะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืน Japan ค่ะ เล่มนี้ใบกว้าง 1.4 ใบยาว 8.2 สัน 5 มิลค่ะ น้ำหนัก 250 กรัมนะคะสำหรับ เล่มเล็กกระทัดรัดแบบนี้ก็จะเหมาะกับการพกพานะคะ พกพาติดกระเป๋าติดเป้นะคะ เข้าป่าฟันไม้ได้นะคะที่เห็นเล่มเล็กๆแบบนี้เนาะเพราะว่าเขาเป็นตลับลูกปืนค่ะ ความแข็งของเขาจะมีความแข็งมากแล้วก็คมด้วยนะคะ มาดูความคมค่ะ วันนี้มีมาแค่7เล่มนะคะ เพราะว่า ช่างเขาก็ติดงานเนาะติดงานหลายๆอย่างนะคะทำก็เร่งทำทรงอื่นอยู่นะคะ เล่มที่1ค่ะ ต่อไปเล่มที่2เล่มที่2กว้าง 1.3 ยาว 8.2 สัน 5 มิลน้ำหนัก 250 กรัมค่ะ เป็นมีดไซส์เล็กนะคะ ชุดก่อนที่แม่ค้าเคยลงไปก็10กว่าเล่มก็ หมดทุกเล่มเนาะ เพราะว่าตลับลูกปืนไซส์เล็กแบบนี้ช่างเขาก็ไม่ได้ทำมาบ่อยนะคะ นานๆเขาจะทำมาที แล้วก็5-6เล่มวันนี้มันค้างตั้งแต่ อาทิตย์ก่อนนะช่างเขาติดงานแล้วก็ทำไม่เสร็จนะคะ เพิ่งได้มาค่ะ วันนี้5เล่ม6เล่ม ต่อไปเล่มที่3ค่ะ เล่มที่3กว้าง 1.4 ยาว 9 นิ้วสัน 5 มิลค่ะ น้ำหนัก300 กรัมนะคะ มีดเล็กๆแบบนี้ก็จะสะดวกนะคะสำหรับท่านไหนที่พกพาติดกระเป๋าง่ายๆนะคะ เข้าครัวทำครัวได้นะคะ แล้วก็ฟันไม้นิดๆหน่อยๆได้ค่ะ ตลับลูกปืน Japan นะคะ ก็จะมีความแข็งค่ะ แล้วก็ ทำค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าตลับลูกปืนถ้า ทำไม่ดียังไงก็มีสิทธิ์แตกหักได้ง่ายนะคะ แต่ถ้าทำเป็นมีดออกมาแล้วก็จะมีความแข็งมากแล้วก็ คมนานค่ะ รับคมง่ายนะคะ เล่มที่3ค่ะ ต่อไปเล่มที่4เล่มที่4กว้าง 1.4 ยาว 9.4 ค่ะ สัน 5 มิลน้ำหนัก 300 กรัมแม่ค้าให้เล่มละเล่ม1ถึงเล่ม4นะคะแม่ค้าให้เล่มละ500 บาทนะคะ มีฝัก PVC แถมให้ทุกเล่มนะคะ แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วไทยด้วยค่ะ คมนี่คมกริบทุกเล่มนะคะ ถ้าพี่ๆสะดวกแบบไหนก็แจ้งแม่ค้าได้ค่ะ บางท่านขอปลายทางก็เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับเก็บปลายทางเนาะ1 ถึง 4เล่มละ500บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่5ค่ะ เล่มที่5จะใหญ่มานิดนึงนะคะ เป็นทรงโบวี่แบบนี้นะคะ เล่มนี้ใบกว้าง 1.3 ใบยาว 9.3 สัน 7 มิลน้ำหนัก350กรัม เล่มนี้ไหมคะให้ราคาเล่มละ600บาทนะคะ ตลับลูกปืน Japan ทรงโบวี่เล่มนี้แบบนี้มีเล่มเดียวนะคะ เล่มเล็ก ๆ แบบนี้ทรงโบวี่น่ารักมากค่ะ เล่มนี้600บาทค่ะ คมกริบค่ะ ต่อไปเล่ม6เล่ม7จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เป็นโบวี่ค่ะ เป็นทรงโบวี่นะคะ เล่มนี้ใบกว้าง 2 นิ้วใบยาว 12.4 สัน 7 มิลน้ำหนัก 500 กรัมนะคะตลับลูกปืน Japan เล่มนี้แม่ค้าให้ราคา 850 บาทนะคะ ด้ามก็ด้ามใหญ่เนาะด้าม 7 นิ้วค่ะ คอเหล็กนะคะ คมกริบค่ะ เป็นทรงโบวี่นะคะ ทรงโบวี่มี2เล่มค่ะ เล่มที่7เล่มสุดท้ายนะคะ โบวี่เล่มสุดท้าย ท้ายนะคะ กว้าง 2 นิ้วค่ะ ยาว 11.7 สัน 6 มิลค่ะ น้ำหนัก 500 กรัมนะคะ เล่ม 6 เล่ม 7 น้ำหนัก500 กรัมค่ะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ 850 บาท พร้อมฝัก PVC พร้อมส่งนะคะ ทุกเล่มนะคะมีฝัก PVC แถมให้นะคะ แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มถ้าพี่ๆสนใจก็ทักค่ะ 062-950-7582 ค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อน ขอดูรูปอีกทีในไลน์ได้นะคะ วันนี้ตลับลูกปืน Japan มีทั้งหมด 7 เล่มค่ะ 1 2 3 4 เล่มละ 500 บาท เล่ม 5 600 บาทค่ะ 7 แล้วก็เล่ม 6 เล่ม 7 นะคะ 850 บาทค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมานะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ